สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินดิสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ค้นหาตามหาวิเคราะห์ ข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดังหวยซองมาให้ท่านเพื่อเป็นแนวทางและการบันเทิงในงวดนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ วันนี้บ่าวป้อมเอาข่าว นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุนารีราชสีมา เล่าเรื่องดวงดีดวงเฮงถูกหวย16 งวดติด ถูกครั้งละหลายร้อยใบ ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยในรายการแฉถึงเรื่องนี้ว่า ลูกชายเล่าว่าคุณแม่ชอบซื้อหวยทีละเป็นปึก ไม่เคยเตือนเพราะเตือนไม่ได้ และแม่ชอบให้ลูกตรวจให้เพราะซื้อมาเยอะตาลาย และแม่ถูกบ่อยแต่ไม่แบ่ง จากนั้นสุนารีเล่าว่าตนเองนั้นเคยถูกหวยมา 15-16 งวดติดแล้ว แต่หลังๆไม่ค่อยถูกคิดว่าดวงก็มีขึ้นมีลง ใช้ดวงไปหมดละ คงไปช่วยคนอื่นแล้ว จากงวดล่าสุดถูก 19 เลขท้าย 2 ตัวกับ 321 ตั้ง 5 ใบกับ 4 ใบ คุณสุนารียังเล่าอีกว่าเราต้องรู้ตัวเอง ดวงมีขึ้นมีลงก็เพลาๆลงบ้าง ตอนที่ถูกก็เคยถูก100 กว่าใบ ซื้อ 500-600 ใบ ซื้อทีละ 5-6 หมื่น ถามว่า ได้เลขมาจากไหน มีเซนส์เวลาไปวัดหรืออยู่บ้านก็จะรู้สึก จากนั้นสุนารีเล่าว่าวอลเตอร์ สามีเด็กนั้นเข้ามาในชีวิตเหมือนเสริมดวง ทุกอย่างดีขึ้น Lucky in game Lucky in love มีงานพิธีกรรายการ 7-8 รายการทำงานทุกวันมีงานประจำเขาเข้ามาเสริมดวงเรางานพรีเซนเตอร์เข้ามาก็เยอะ อันนี้จะเป็นข่าวดวง หรือสรุปง่ายๆว่าของคุณสุนารีนะครับ สรุปได้ว่าที่ช่วงนี้ถูกหวยบ่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าดวงของสามีเด็กนะครับ ก็คือคุณวอลเตอร์ที่มาเสริมดวงทำให้ทุกอย่างนะครับ ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่านะครับ จากคุณสุนารีราชสีมานะครับ เผื่อท่านใดนะครับ อยากมีการเสริมดวงก็อาจจะเอาแนวทางจากคุณสุนารีก็ได้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อให้กำลังใจบ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐด้วยนะครับ จากบ่าวป้อมรายงาน สวัสดีครับ